บายดีสวัสดีค่ะพีพีเอฟซีทุกท่านทุกคนอ่ะห้ามาเบิง์นเหล้าพม่าตีตะกอนนะทุกคนฟังนี้เล่าเนาะฟังฟังคนอ่าฟังนี้พม่าฟังนั้นเล่าเนาะพม่าสามเล่าสามฟังฟังนี้เดือนหนึ่งเด้อเนาะอ่าไม่เชียร์วะฟังเล่ายังได้ซูนย์อยู่ฟังนี้ได้สามแล้ว อ่ะอ่ะอ่อนกันเดอามาชยเได้อเตให้เขียดเนาะจืดๆแต่ mm ่า hmm มียังเห็ดอเอออาอีก เฮ้ยอวยเป็นกรรมการเลยบ้วทำแบบไม่อยากรูเลยน้าปัดเขาเองัน้าตาเป็นยังงี้เป็นยาคนเด็กทำให้จะมึ่ไหวว่ากรรมการเขียนแล้วทุกคนหนึ่งสาม

เบิ่งเบิงเกือบทุกคนตายควายเกือบข้างนึงเกือบคราวนึงเกือบแต่ข้างนึงเกือบอ่าอ่าโอ้ได้่เซยฮ้ยโอ้โอ้

ตามตามหละทุกคนนี่ผวเนียงเกือบไปใส่ผวเนียเสร็จลองเสร็จเล็กขอรถยานันนี้เอ่อ่าอ่าออ นี่ทาเตีเขาทุกคนนี่เอาสามตีแล้วเอาบัวขาวอีกคอบถึงมือก่อนโออุ้ยอย่ากลัวเด้อ <laughs> ลบลบไฮดี้ <laughs> ลบไฮดี้เดอร์มือกล่องนีเดอร์ <laughs> สิพ่อให้ถือลุกลงได้จ้ะอ่ะ <laughs> มาได้เอ <laughs> <laughs> อ้ย <laughs> <laughs>

เดอปอกมาเลยปอกมาแล้วบัวขาวบัวขาวบัวขาวเดาบอลถูกบงกอื๊บมาเออเออเออไม่ได้ไม่ได้ฝั่งนี้เจ็ดฝั่งนี้อะไรสี่ทุกคนเล่าสี่ขม่าเจ็ด

ได้หาเลยห้าเจ็ดนาเจ็ดห้าเจ็ดโอ้โ่นถือสวยทืออันนั้นมาเลยโอ้โแล้วถือถวยมาเลยเอา อยู่วันนั้งเงาดาวประมาณนี้ไปกันใหญ่แล้วไปแล้วไปแล้ว นี่อ้าวเออเออโอ้บ่ได้หลุนคือกันได้ p f c เลยมือกล่องกับหลุนคือกันพาเตีมตะกะฟังฟังนี่ก็ฟังเชี่ยฟังนี่ก็ฟังอันนี้หูไปหลุ่มกวยเตียวเลยอ ฟังได้เลยสิบศุนเได้ยูมจัดเดียวเลยนั่นแหละโอ้หนึ่งนแปดอะไรสุดยอดเนาะเฮ้ยี่นั่นลยเียะกฬาไปหมากเห็นก๋วยเตี๋ยว แล้วตกออกนี